สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางระพิน channel ของเรา วันนี้ก็จะได้นำเสนอการพยากรณ์ดวงชะตา ของชาวราศีสิงห์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ในปีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ราศีไหนนะครับแนะนำให้ท่าน ไปผูกดวง ในเว็บไซต์ที่มี บริการผูกดวงดูนะครับว่าลัคนาของท่านนั้น อยู่ราศีไหนกันแน่นะครับแล้วค่อยมาฟังการพยากรณ์ จากช่องของเรานะครับ สำหรับปีนี้นะครับชาวราศีสิงห์เป็นปีที่มีโชคดี บอกงี้นะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้น สิ่งที่ ท่านคิดไว้อาจจะนานละจนลืมไปแล้วนะครับก็จะ มาสมปรารถนากันในปีนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นปี ที่มีโชคนะครับปีแห่งชัยชนะปีแห่งความสำเร็จ ปีแห่งความปังในหลายๆเรื่องนะครับของชาวราศีสิงห์กันเลยก็ว่าได้นะ ความสำเร็จความรุ่งโรจน์ต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับในปีนี้ เอ่อมาดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับ การเงินของชาว ราศีสิงห์นะ ก็อย่างที่เรียนให้ท่านได้ทราบนะว่าจะมีความสำเร็จมีความ สมปรารถนาในหลายๆเรื่องรวมถึงเอ่อรวมถึงเรื่องการเงินด้วย แต่นิดนึงนะครับบอกกับชาวราศีสิงห์ว่าการเงินของท่านเนี่ย ก็จะมีรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นอย่างเช่น มีคนมาหยิบยืม บางทีคนที่เข้ามาหยิบยืมขอความช่วยเหลือจากท่านเนี่ย ก็คือคนที่เคยมีบุญคุณกับท่าน ก็มีความจำเป็นนะที่ จะต้องช่วยเหลือ หรือรายจ่ายที่ จ่ายด้วยความจำเป็นบางท่านต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ จะต้องควักกระเป๋าจ่ายกับรายจ่ายที่ เหมือนทวนเอ่อเหมือน ถูกบังคับอะนะเป็นรายจ่ายที่ถูกบังคับจ่ายตามความจำเป็นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลายรายการเลยทีเดียว แต่ดีที่ว่าการเงินของท่านเนี่ยโดยภาพรวมถือว่าดี แม้ว่าจะมีรายจ่ายขนาดนี้ก็มีรายรับที่มั่นคง ดวงชะตาว่างั้นนะครับ เอ่อ เงินที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ถ้าท่านทำธุรกิจเองก็หมายความว่าก็มีรายได้เข้ามาเนืองๆเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดนะครับ งานประจำก็เป็นเงินเดือนที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอไม่มีอะไรติดขัด เพราะฉะนั้นดูจากรายรับรายจ่ายแล้วก็ บริหารจัดการได้นะครับ เมื่อท่านรู้ว่าอาจจะต้องมีรายจ่ายตามความจำเป็นเกิดขึ้นอาจจะต้องมีการช่วยเหลือ คนที่เคยมีบุญคุณกับท่านท่านอาจจะต้องเตรียมงบสำรอง ไว้นะครับก็จะไม่มีอะไรที่ ยากลำบากนะครับสำหรับ ในเรื่องของการเงิน ทีนี้มาดูเรื่องของการงานบ้างนะครับ การงานของชาวราศีสิงห์ เอ่อในปีนี้ก็ งานจะมีอุปสรรค มีอุปสรรคแต่อย่างที่บอกท่านมีความโชคดีในหลายๆอย่างแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคขนาดนั้นนะ แต่ท่านก็จะผ่านฉลุยไป แบบว่าฟลุกฟลุกแบบว่า เอ่อ งานที่มัน มีอุปสรรคงานที่มันติดขัดก็จะมีคนมาช่วยเหลือบ้างละหรือว่าผ่านพ้น บางท่านอาจจะต้องสอบอะไรเงี้ยนะต้องสอบแข่งขัน สอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะสามารถผ่านข้อสอบเหล่านั้นไปด้วย อาการแบบงงๆนะครับเอ๊ะ ข้อนี้ก็เหมือนจะตอบผิดแต่ก็ผ่านมาได้อะไรเงี้ยคือ คือพูดง่ายๆว่าอุปสรรคเกิดขึ้น โชคก็จะเข้ามาช่วยท่าน อืม จะเป็นแนวๆนี้นะครับสำหรับคนราศีสิงห์แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างท่านนะ เพราะฉะนั้น ในช่วงปีนี้ก็ หมั่นอธิษฐานหมั่นทำบุญ อะไรเงี้ยนะครับ ทำบุญแล้วก็อย่าลืมมาอุทิศให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือนะเป็นการเอาบุญมาถวายเนาะ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆก็จะได้อุปถัมภ์ ทำให้ ชีวิตของท่านคล่องตัวขึ้นนี่ก็เป็นเคล็ดนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้าง ความรักนะครับของชาว ราศีสิงห์ ก็จะเห็นได้ว่าเอ่อเนื่องจากว่าจะมีความ สำเร็จนะในหลายๆย่าในหลายๆด้านเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย รวมถึงเรื่องของความรักด้วยนะ ความรักของท่านก็ ถือได้ว่า เอ่อ ราบรื่น แต่นิดนึงคือเหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะทำงานจนลืมเอ่อคนรักหรือเปล่าเนี่ย ตามดวงว่าอย่างนั้นนะครับคือเหมือนกับว่า เอ่ บางทีทำงานเพลินนะ ทำงานเพลินจนกระทั่ง เอ่อ เอ๊ะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่า วันเกิด คนรักของเรา แล้วก็แอบลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ โดย โดย โดยภาพรวมถือว่าความรักดี แต่ว่าอาจจะเกิดเหตุในลักษณะของการทำงานจนลืมนะ จนลืมเรื่อง เอ่อ เรื่องสำคัญในเรื่องของหัวใจไปบ้าง หรืออาจจะไม่มีเวลามาสนใจมากนักนะ เอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถือได้ว่าความรักถ้าสำหรับท่านที่ยังไม่เจอความรัก โอกาสที่จะได้เจอก็ ก็เยอะนะ จะมีโอกาสได้เจอนะครับ โดยเฉพาะเจอกับการทำงาน อย่างเช่น เอ่อ ออกไปทำงานนอกสถานที่แล้วก็ ไปเจอเข้านะ ไปสบตาใครบางคนแล้วก็เกิดปิ๊งปังอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นไปได้นะ โดยมากจะมากับการทำงานครับ ในเรื่องของความรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มาดูเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาว ราศีสิงห์แข็งแรงครับ แข็งแรงก็จะมีความ เอ่อ คล่องตัวนะ มีความคล่องตัว มีความแข็งแรง เอ่อ โรคเก่าๆที่เคยเป็นก็เอาชนะได้นะ ก็จะไม่กำเริบขึ้นมานะครับ ในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ราบรื่นดี นี่พูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับ เอ่อ แต่ถ้าเป็นอะไรเนี่ยมักจะเป็นพร้อมกันสองอย่างขึ้นไป อืม บาง บางท่านก็อาจจะ ปวดขาแล้วก็ปวดแขนด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ มักจะเป็นสองอย่างขึ้นไป แต่ว่า จะไม่รุนแรงนะ จะไม่รุนแรงนะครับ เอ่อ ลองสังเกตดูดีว่าท่านเป็นกี่อาการนะครับ มาดูเรื่องของการเดินทางนะ สำหรับชาว ราศีสิงห์ ถ้ามีการเดินทางก็ ยังสะดวกราบรื่นดีนะครับ อุปสรรคน้อยใหญ่ก็ ไม่มาแผ่วพาน เดินทางแล้วได้โชคลาภอีกต่างหากนะครับ ถ้าท่านอยากจะทำบุญที่เกี่ยวกับ การเสริมดวงหรือว่าไหว้พระเสริมดวงนะครับ แนะนำว่า ก็สามารถจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ นะครับ ได้แล้วก็อธิษฐานนะ เพราะว่าคำอธิษฐานของท่านนั้น จะประสบผลในปีนี้ จะเห็นผลที่ชัดเจน หรือ เอ่อ ให้ท่านไหว้แนวของพระฤาษีต่างๆ ก็จะให้โชคด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พระฤาษีตาวัว พระฤาษีตาไฟ คือแนวที่เป็น พระฤาษีนะครับ แนวเนี้ยก็จะ ตอบสนองนะครับ หรือว่าทำให้ท่านได้เห็นผลของคำอธิษฐานได้ รวดเร็วแล้วก็ชัดเจน อันนี้ก็คือการพยากรณ์นะครับ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าชอบช่องของเราก็กดติดตามเขาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ นำข้อมูลที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ มานำเสนอเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ